ไอ้ลูกที่มันโผล่ออกมาเพิ่มอีกลูกมันมันทำเหี้ยอะไรนอกจากกระเด็นหน้าข่ายไป ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรนะ
สวัสดีชาวโลกทุกท่านฮะ วันนี้เมื่อเพื่อนผมมันว่างเกินไป <laughs> ดูดูมันทำดูมันทำดูมันเล่นเกมอะไร
อย่าอ่อนมาก ตัวเกมพันเมื่อเกมนี้โดยเฉพาะเลยไม่รู้
โอ้โฮ
อ่ะเอานะ
โอ้โหไปไงชื่ออย่างแม่นนี่ใครนี่นนทวัฒน์ไอ้สัส
โมเมนต์นี่มัน โมเมนต์เกมฟลุกอัจฉริยะ
ครับ
<laughs>
ดูดูดู ยังไงก็โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ่ะให้ลงแสนด้วยอ่ะ
ไม่หลงไอ้เหี้ยยาก พูดไอ้เหี้ยเป็นไปไม่ได้
อืม <chuckles>
ไอ้ลูกแรกมันยังลงเลย
เฮ้ยเรียบร้อย
ด่านแรกอ่ะ
เฮ้ย <chuckles>
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เออ
บอกไว้ก่อนนะฮะ
จะเล่นให้มันจบ
บอกไว้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นความว่างส่วนบุคคลห้ามลอกเลียนแบบ
ดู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 อ๋อ วาย
บอกไว้ก่อนที่กูถ่ายจริงนะเนี่ย
<chuckles>
รู้สึกอับอายไหม
มึงไม่ต้องอายหรอกมึงดูชื่อ Discord ชื่อแต่ละแต่ละช่องของมึง
มามา
ไม่ไม่ต้องเอาจริงไม่ต้องถามว่า ช่อง Discord ไหนแปลกๆแม่งแปลกทุกช่อง
ดูด้วยใครตั้งอะ
แต่ที่ผมบอกฮะมันเป็นความว่างส่วนบุคคลห้ามลอกเลียนแบบ
เชี่ยดูดูดูห้าลูก มีมีห้ามีห้าอันดูห้าลูกห้าลูก
มึงเอาให้มึงเอาให้ลูกเดียวโดนห้าอันดิ
กูว่าคนได้เหี้ยไม่ใช่ปีศาจนะสัส
<laughs>
โอ้ยเชี่ยไม่โอ้ยเย้ย
Nope. ลงด้วย
ปั๊บ เอา ดูดูดูโดนแน่นอนลูกนี้
ชื่อเกมชื่ออะไรนะ
เกมไม่รู้
<chuckles>
ปัดโธ
ให้ตายเถอะ <chuckles>
นี่ไง Peggle Deluxe Edition
เออ
โอ้โฮ
Deluxe Edition ซะด้วย
เออ
ของจริงไหมล่ะ Deluxe Edition ซะด้วย
เดี๋ยวกูไปหาดูแป๊บ ย้ำอีกครั้งนี่นี่คือว่าจริงๆไม่ได้ถ่ายทำที่เห็นมันก็ได้จริงไม่ใช่ตัวแสดงแทน
ชื่อว่างจัดเลยแล้วเนี่ย ดูดู
นี่นี่ว่างจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพมันก็ว่างจริงไม่ใช่แสดงแทน
เจ้ยไม่โดนวะ เอ้ยเชี่ยแม่งเก่งว่ะ
<chuckles> <laughs>
โอเค
ดูดูดู
มึงว่างแหละกูเข้าใจ
ป๊าบป๊าบป๊าบ เป็นไงโอ้โหสองลูก โอ้โหดูดูดู ดูแม่นเกินอ่ะเฮ้ยลง yes I bear yes
<chuckles>
ไหนกูหาครับ
What ลูกสุดท้ายแล้วอะ
เฮ้ยกูเจอแล้ว เราจะมาอ่านข้อมูลเกมกันนะท่านผู้ชม
กูอยากจะหาข้อมูลมาดิ เดี๋ยว
<laughs>
นิดเดียวเท่านั้น ทำไมทำกับกูแบบนี้วะ
เกมนี้
ยี่ทรยศไอ้สัส
เกมนี้นะฮะเหมาะสำหรับคนที่มีอายุสามปีขึ้นไป
<chuckles>
ไอ้สัสว่ากูเด็กเหรอ
<chuckles>
<laughs> อ่ะเดี๋ยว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 เปลี่ยนช่องให้ดู
กูว่ากูเด็กเหรอไอเด็กเชี่ยนี่
<chuckles>
โน กูดูมีความสุขกับเกมเชี่ยนี่มากเลยตอนเนี้ย
ถ่าย Xbox ไม่ได้อ่ะ
เชี่ยมึงโดนทุกอันยกเว้นอันเนี้ยนะ
แย่ว่ะ ถ่าย Xbox ไม่ได้ก็ถ่ายแต่ Discord ไปแล้วกัน ให้ดูสักหน่อยว่าแบบนี่นะสามปีขึ้นไปนะ
เชี่ยเจ้าบูลลี่กู
มีไม่มีข้อเสนอซื้อซื้อสินค้าในแอปจำเป็นต้องมีแอป อี เอ ไปด้วย มีข้อเสนอซื้อ
ตอนนี้เกมค่าย อี เอ นี่เกมค่าย อี เอ อะเนี่ย
<laughs> ก็มึงโหลดจากก็มึง
กู
ก็มึงโหลดจาก อี เอ ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้กูเห็นอยู่ที่มึงส่งมา
ใช่ใช่ ใช่ไหมว่ากูเล่นกับมันมาตั้งแต่อนุบาลอ่ะกูเพิ่งรู้ว่ามันเกมค่าย อี เอ วันนี้เลย
ให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนนี้ถ้ามึงเล่นจบแล้วเดี๋ยวมึงลองเอาไปดูดิมันบอกมันมีข้อเสนอซื้อสินค้าอะไรไม่รู้
อ้าว มีซื้อของด้วย
มีข้อเสนอการซื้อสินค้าในแอปมันบอก
ไม่ลง
เฮ้ยแต่มึงอาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่ามึงเป็น Deluxe Edition
เฮ้ย กูแทบยืนนะลูกเนี้ย
อยากให้ได้ยินเพลงอ่ะ เปิดด้วย
มันไม่มีเสียงแล้ววะ
ให้ไม่เสียงกูเบาปรับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไหนวะ หน้าจอไหม
นี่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 ขึ้นขึ้นไปดิขึ้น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 ไปดิเนี่ยสามปีขึ้นไป
ตามปีขึ้นไป ขอโทษแล้วกัน
มันถ่าย Xbox ขึ้นเลย
อยู่ไหนวะ เชียเกมกูหายเพื่อน
ยกเลิกดิ <laughs> ปิดเฉย
มาละมาละ
มึง ให้มันอยู่ที่เกมนี่แหละเพราะกูไม่อยากจะเข้าไปอยู่ที่แชทเลยแชทเรามันอุบาทค่าชั่วเกินไป ไม่ดีไม่ดีนะเด็กๆอย่าทำตามนะ ถ้าไม่ว่างจริง อ่ะไปซะแล้วเพื่อนกูโบเคนเหลือป่ะเนี่ย
ยังยังอยู่ยังอยู่
<chuckles>
ยังอยู่ยังอยู่จูอู้ยเหี้ยเลย เก็บหมดนนทวัฒน์เก็บหมดมาดิมาดิไอ้เหี้ย
Broken ไอ้เหี้ย
ป๊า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 
ทำไมมันทำไมกูเป็นจอมันโหลดอ่ะ
ใช่ เหมือนกันเลย
เอ้า ไอ้พวกมึงไม่เข้าไม่ถึง
อะไรเนี่ยนนทวัฒน์ ทำอะไรของคุณ
Broken <chuckles>
นะเห็นยังเห็นยัง
เออ มาแล้ว มาแล้ว <chuckles>
เออมาละ
มามา ปองแปงปองแปงไอ้สัตว์มา
เกมเมอร์อัจฉริยะ มึงต้องเรียกตัวชั้นอีกคนแล้วเหมือนยูกิอ่ะ
ไป ยอดคนยอดคนยอดคนคนประหลาดอะไรกู
<chuckles>
<laughs> นี่เข้าอ่ะ บอก
ป๊าบ
กู
ป๊าบป๊าบ
ตอนนี้คือเอาจริงป่ะกูไม่อยากจะบอกอายุไม่อยากจะบอกอายุจริงๆพวกเราเลยอ่ะ มันจะได้เราจะดูโง่มาก <laughs>
เอ้ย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  เย็ดแม่ง
อืม <chuckles> หมด <chuckles>
ถ้า ถ้าเราบอกอายุจริงของเราตอนนี้ไปอ่ะเราจะดูเด็กน้อยมากเลยนะมึงรู้
โอ้ เกม อะไรโอ้เกม มันผิดที่เกมผิดที่กูอะ
แปะแปะเอาจริงตอนนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดกูถามตอนเนี้ยมึงกล้าบอกไหมอายุมึงเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ยี่สิบไง
<laughs>
เวียต้องอายวะ เด็กมันกำลังโตไอ้เหี้ย
ยี่สิบแล้วนะฮะสองศูนย์นะฮะไม่ใช่สองขวบนะฮะ
<chuckles>
วัยกำลังโต เหี้ยแจ้บูลลี่กู มาได้บัตรฟรีหนึ่งลูก ปั๊บ ชิค เอ้าไอ้เหี้ยไม่โดนสีแดงเอ้า เอ้าเกม
ไม่เป็นไรลูกฟรีไหมไม่ฟรีด้วย <laughs> ไม่ลง
ไอ้ซ่า
ไอ้นี่ลงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฟุก
นี่มันบุญมีแต่กำบังรอบสอง
เดี๋ยวเราก็โดนสีแดงว่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ เอา
อะไรวะเนี่ย
ยังลงเหรอ มึงก็ยังลงให้กูเนาะ อะไรอันนี้แหละไอ้เหี้ยกูจะไปไง
เออ
ถ้ายิงแม่งเหมือนสองสองเด็ดเดทเดี๋ยวก็ได้ไง
เฮ้ย อืม
ยิงแบบนอนเซนส์นะกูอะ เย่
<chuckles>
เอาไว้เอาไว้ กูไม่ล้มเลิกความพยายามไอ้เหี้ย
นี่เราแค่
โทษทีที่กูดูเป็น
นี่เราที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยดัด
กูดูเป็น กูดูเป็นยาอ่อนมากเลย
<laughs> บอกไว้ก่อนนะ อันนี้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เราไลฟ์เกมเอเลียนไปแล้ว แล้วเกมเอเลียนแม่ง broken <laughs> แล้วก็ลบคลิปไปแล้วด้วยไลฟ์
เหี้ย
ลบไลฟ์ไปแล้วด้วย ไลฟ์เอเลียน broken ไปแล้ว
โอ้ยหนูหนูเป็นไงเหี้ยฉริยะไอ้สัส
นะ
ควายไม่ลง
แต่ไม่ลง อันนี้มึง
ป๊าบป๊าบ
อันนี้มึง อย่าโทษตัวเองเว้ย มึงต้องโทษที่รูมันไปเร็วเกินไป
กูไม่ผิดใช่ไหมบอกแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ มึงไม่ผิดหรอก
อันเนี้ย
<chuckles>
อันนี้
ยังโง่อ่ะ
อันนี้มึงควายเลยอันนี้ จำ เอาเลยแล้วว่าสี่จุดสุดท้าย กับ กับที่สาม
ป๊าบ ป๊าบเอ้า
<chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ที่ดวง
หมด <chuckles>
สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
เออ
เหี้ยเรียบร้อยยังอ่ะยอมหรือยังยังว่ะ
กูเลยรู้สึกว่ากูอยากจะลบเกมทิ้งแล้ว
ถ้ามึงลบเกมทิ้งแล้วมึงมีเกมอะไรจะจะนำเสนออีกไหม
ไม่มี
อันนี้ดิแปะนี่แปะเบนเทน
อย่าเลยเป็นเทรนไหนอ่ะเอาสมองทิ้งไปเกมเหี้ยน่ะ
บอกไว้ก่อนนะท่านผู้ชม ถ้าผมเงียบนี่คือกำลังหาเกมเล่น
เฮ้ยอู ไม่โดนได้ไงวะ
ผิดที่มึงเลยผิดที่มึงเลย
ปั๊บปั๊บเอ้าไม่โดนสีแดง
นี่กูสมัครเกมพามาเพื่อดูแปะเล่น
<chuckles>
ดูโอ้โหเป็นไงเหี้ยแม่งเกินนนทวัฒน์แม่งอัจฉริยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อน
ไปไง
เพื่อนกูนี่มันจีเนียสจริงๆ
Wow.
ให้เอาให้ลงแสน
เอาไอ้เหี้ย
<laughs> มึงอุตส่าห์กิ้งลงไปต้องห้าหมื่นแล้วนะ <laughs> เสือกจะดิ้งลงมาหมื่นหนึ่งอีก
สรุปไปมึงโดน
อยากจะบอกว่าใครมีเกม multiplayer แนะนำก็บอกกันบ้างนะ คอมเมนต์ทั้งหลาย
เอ้า วันด้าวันด้ากูเนี่ย
<chuckles>
ที่สามสุดท้ายแล้ว
ถ้ามึงเล่นเกมนี้ไม่ผ่านมึงคิดว่ามึงชนะวันด้าได้ไหมเพื่อน
ได้เดี๋ยววันด้า ให้สิบเลย
โอ้โฮ
ให้สิบกูนะ ไม่รอดหรอก
<chuckles>
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นเกมยังเล่นไม่ผ่านหรอก กูหงิดแล้วกูเริ่มหงุดหงิดแล้วตอนนี้
กำหมัด
เริ่มหงุดหงิดจริงๆนะเว้ยตอนนี้
เพื่อนแปะกำหมัด
เอ้า ปล่อย อ่ะมึงดูอ่ะเหลือสองอันสุดท้ายแล้ว
อาจจะผ่านไหมอ่ะ
Nope. Nope.
<laughs> อันนี้ก็เกมกวนตีนอะไร <laughs> อันนี้ก็เกมกวนตีนอะไรอันนี้ก็เกมกวนตีนนะนะ <laughs> มึงจะลุ้นเพี้ยอะไรสองรอบ
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรตรงอะ เชื่อมกาฟิลเลย
<chuckles>
ชื่อมาสเตอร์แคททู
กูเห็นด่านนี้แล้วกูปวดใจอ่ะ
เฮ้ย ได้เว้ย
นี่มันคำนวณทั้งหมดแล้วนี่หว่า
แน่นอนทุกอย่างอยู่ในการคำนวณด้วย
คำนวณว่าอะไรบ้าง
มั่ว
เออ
อืม
มันช่วยให้ปากหลุมมันกว้างขึ้นแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ลูกบอลกูเข้าไปใกล้หลุมเลยไอ้ควาย
<chuckles>
น่าสงสารเขานะ
เฮ้ย ได้อยู่นะ
รอบนี้มึงได้เยอะจังวะ free ball เนี่ย เฮ้ยหรือจะได้อีกลูก
หายไปเลย
<chuckles>
เฮ้ย
<laughs> เออ สุดท้ายแล้วนะเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อื้อฮือเรียบร้อย
ไอ้
จะลุ้นให้กูเนาะ
โอ้โฮ
<laughs>
ไอ้เหี้ย จบแล้ว <chuckles>
จบ ไม่นะเฮ้ยลงฟรีเปล่าเปล่าไม่ลง
เฮ้ย <chuckles> อะไรครับเนี่ย
อันนี้
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึง
อืม
เอ้า
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
คนมันซวยช่วยไม่ได้จริงๆว่ะ
ไม่เชี่ยโง่ๆแบบนี้เลยอะ
เฮ้ย
เอ้าไอ้เชี่ยไม่โดน สมเพช
เขาทำได้ว่ะ ทุกคนเขาทำได้
เดี๋ยวก็รู้ว่าได้ไม่ได้อะ เป็นไง
<chuckles>
เฮ้ยอีกแค่ ห้าจุดเอง
เอง กับอีกกับอีกสองลูกเนี่ยนะ
<chuckles>
ยังไงได้อีกลูกหนึ่ง
เฮ้ย
คำนวณไว้เว้ย
<chuckles> เฮ้ย
เฮ้ย
ลง ลง ลง
เฮ้ย
เฮ้ย <chuckles> จบแล้ว <chuckles>
ไหวมาก
เฮ้ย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  <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยช็อตนี้
มึงกวนตีนกูอะไอ้เหี้ย
ช็อตนี้กูจะตัดต่อซูมเข้าไปให้เห็น
เฮ้ย ลง เอาเรียบร้อย <chuckles>
ไอ้เหี้ยเกมไอ้สัส
กูเห็นอย่างงี้กูได้จุดซูมเลยสัตว์ ซูมเข้าไปเลยปุ๊บ บอกไว้ก่อนนี่คือการวาดจริงๆไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็วาดจริงๆไม่ได้จะแสดง
ไม่โดนไอ้เหี้ย
อุ๊ย
คนละโยชน์เลยมึง อีกสามลูกเว้ย
<chuckles>
ลาก่อนลงแค่สองจุด อีกสาม สามเด้ง
เฮ้ย
อีกจุดเดียว
อืม
มึงดูจุดที่มัน
โอ้โฮ เฮ้ย ได้อยู่มั้ง
ไอ้
กระเด้ง โอ้ เรียบร้อย
เฮ้ย
โอ้ย ลงเว้ย <chuckles>
เออ
เอ๊ย เรียบร้อย
ยังโดนไอ้เหี้ย บินไปไหนนะ
โอ้โฮ
บินไปไหน
มึงมึงดูที่ total score สามล้านนั่นแหละ
โอ้โฮ
สาวร้านก็แค่นั้นแล้วถ้าเกิดกูยังถอยไม่โดนอะ
<chuckles>
เชื่อมั่นเดี๋ยว
มันก็ยังจะออกมาอีกเนาะ
เอส วันไปอีกขั้น เฮ้ยกูเพิ่งสังเกตตาตัวละครมันมองตามลูกตามลูกบอลด้วย
<chuckles> ตาเหล่ <chuckles> อืม
<laughs>
<chuckles> เฮ้ย
กูว่าพวกกูการที่พวกกูมาขำกันอะไรอย่างงี้พวกกูก็ปัญญาอ่อนพอตัวเหมือนกันนะ
เพิ่งรู้เหรอ
<chuckles> เฮ้ย ลงดิ เออ โอ้โฮ สวยเลย
กูลุ้นกว่ายิงเอเลี่ยนเมื่อกี้อีกตอนนี้
พี่เชฟข้างนอกฝนตกอ่ะ ฮะ แม่งไปแบบ ฟิวไปเลยอะเอาเงี้ย
เมื่อเพื่อนแป๊กกำหมัด
เฮ้ยลงอยู่
ไปอีกสองจุด
อืม เกือบแล้ว
โดโด
เรียบร้อย
ถ้ามัน
เยียบ
แปะมึงน่า
เชี่ยไปเอ้า
มึงน่ามึงน่าจะยิงไม่โดนนะถ้ายิงไม่โดนจะฮามากเลยกูบอก
ก็เหี้ยแล้ว
โอ้โฮ
เฮ้ยเรานี่มันน่ากว่าดีคิดว่ะ มันจะเล่นผ่านไง ถ้ามันไม่ผ่านอาจจะลบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้ดีแจ้ ไอ้เหี้ยไม่โดนสีเขียวด้วยไอ้สัส
ตอนนี้กูเริ่มรู้สึกไงรู้ป่ะ
อืม
เริ่มรู้สึกขี้เกียจแล้วอะ กูนึกภาพ กูกำลังนึกภาพกูกำลังนึกสภาพตอนกูตัดต่อ เออ
เป็นไงเป็นไง ปั๊บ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 
มึงก็เสือกจะมาจีเนี่ยเกมอะไรอย่างงี้เนาะ
โอ้ย
ทุกอย่างในการคำนวณกูอะธวัฒน์คู่นี้เป็นไงเป็นไงไอ้เหี้ยแต่ไม่ลงนะเนี่ย
<chuckles> <chuckles>
มึงเสือกจะมาจีเนี่ยเกมอย่างเงี้ยนะ อ่ะลงอีกดู
เออ
อีกสองจุด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยลงด้วยอ่ะดิไอ้เหี้ยของจริงยัด
ตานี้แม่งมาว่ะ
<laughs> เฮ้ย เรียบร้อย
เหี้ยเหลือเหลือสามลูกสี่ลูก
โอ้โหยังแม่นอ่ะ
โอ้ย
มึงก็จะลงหมื่นทุกทุกรอบไม่ได้ไหม
ต้นทุนให้มาแค่นี้
อืม
จำได้เลยมึงลงห้าลงห้าหมื่นด่านแรกรอบเดียว ไอ้ลงแสนใช่ไหมแสนดิแสน
แต่
ตรงกลางแสน
สงสารเกมแรกหลังจากนั้นก็ไม่เคยลงเหี้ยกันนั้นเลย
ก็มึงแสนด่านแรกด่านสองมึงห้าหมื่นแล้วจะหลังจากนั้นมึงก็หมื่นยาวเลย
เอ้า
มาจบแล้วอนาคิน
อือฮึ เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยอย่างเอาอ่ะ ไม่เอาแล้วเนี่ยไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยพอ
อยู่ๆก็จีเนียส เฮ้ย อยู่ๆมันก็จีเนียสขึ้นมา อยู่ๆก็เก่งเป็นนักคำนวณ
เฮ้ย
เพราะว่าเหลือสองจุดว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย สวย ลงแสน <chuckles>
เยสเค อยู่ๆมันก็เก่งเหรอทุกคนอยู่ๆมันก็ฉลาด อยู่ๆเพื่อนผมก็ฉลาดทุกคน
ไอ้เหี้ยมึงด่ากูโง่เหรอ
ว้าวใครพูด
<chuckles>
เชี่ยนี่
โอ้โฮ ลงมาเถอะ
ลงเฉยเลย ไม่ลงไอ้เหี้ย เกมเมอร์ยุคเก้าศูนย์เขาได้เคยเคย cast เกมนี้ป่าวะ
อาจจะมีก็ได้นะอาจจะไปรู้
เริ่มใหม่ไอ้เหี้ย
อยู่ๆเกม อยู่ๆก็ลุ้นตาม
กู ชนะแล้วเกมเนี้ยจริง โอ้เป็นไงไอ้เหี้ย มีเอเลี่ยนด้วยเหรอ นี่พวกมึงกำลังนั่งดูอะไรกันอยู่นะ
<chuckles>
นั่นสิ ถือว่าทุกคนที่กำลังดูคลิปครับ ลาก่อน <laughs> จะตัดคลิปเพียงเท่านี้ครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้โฮ
ไม่น่าเชื่อว่าแป๊บจะเล่นเกมนี้ได้ถึงครึ่งชั่วโมง ถึงแล้วด้วยเฮีย
อึ้งอะดิ
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับแค่นั้นแหละ มาถ่ายความว่าง มาถ่ายความว่างเฉยๆลาก่อน